สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า วันนี้มาเจอกับ Nokeang อีกแล้วจ้ามาพบมาพบกับ Nokeang อีกแล้วและครอบครัววันนี้พาพ่อใหญ่มาฉลองวันเกิด แล้วพาคุณปู่คุณย่ามาด้วย เป็นร้านที่มาตามรีวิวค่ะ เห็นเขาลงใน ทั้ง YouTube ทั้ง Facebook ทั้งเช็คอินว่าร้านนี้ แบบบรรยากาศดี อาหารอร่อย ก็เลยเอาซะหน่อยชื่อร้านเซนเซอะไรสักอย่าง of the Sea นะคะ แล้วทีนี้คือเมนูเขาก็หลากหลายนะ ก็ น้ำพริกนู่นน้ำพริกนี่ แล้วก็แบบจะเป็นแบบทะเล ซะมากกว่าส่วนใหญ่ก็มี standby เลยก็คือขาหมูเยอรมันอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็ มีอาหารหลากหลายให้สั่งแล้วก็เครื่องดื่มหลากหลายให้สั่ง แต่ว่าวันที่เราไปอ่ะ ก็เสียดายไปหน่อยหนึ่งเพราะว่า ฝนตก พอเราไปปุ๊บ เราก็ ไม่ได้นั่งตรงกลางแจ้ง แล้วก็เข้ามานั่งตรงในร่ม แล้วทีนี้ ด้วยความที่ฝนตกลูกค้าก็ไม่ค่อยมี เราอยากไปเราก็อยากเห็นผู้คนนะเนาะว่าในร้านเขาจะมีผู้คนมาเยอะไหม ก็เลยผู้คนน้อยวันนั้นน่ะ แต่ข้อดีของร้านนี้ก็คือแบบ พัดลมไม่ว่าจะร้อนขนาดไหนหรือว่ายุงเยอะ โอมีพัดลมให้ เยอะมากให้หลายตัวโดยที่แบบพัดเย็นสบายเลย ร้านนี้มีเล่นดนตรีสดด้วยนะคะ แล้วถ้าแบบใครที่ชอบแบบสไตล์ชิลๆมานั่งคุยกันฟังเพลง ทานข้าวไปด้วย แล้วก็แบบดื่มไปด้วยอย่างเงี้ยเหมาะเลยค่ะ อยากให้ดูว่าบรรยากาศภายในร้านคือบรรยากาศดีมาก เขาตกแต่งด้วยแสงไฟระยิบระยับสวยค่ะ ถ้าเกิดบางคนที่แบบโอเค ทานเสร็จแล้วก็ออกไปเดินหน้าหาดได้ คือแบบชิลมากเลยร้านนี้นะแบบชิลๆชิลๆ
สั่งอาหารไปผ่านไปกี่นาทีลูกฮะ ฮะ ยังไม่ได้กับข้าว ธรรมดานะเนาะคนเยอะอะ
มาเลยจ้า เครื่องดื่ม อันนี้เป็นน่าจะเป็นสตรอเบอรี่ปั่น เป็นน้ำสตรอเบอรี่ปั่น แล้วสตรอเบอรี่เขาเข้มข้นมากด้วยความที่ เราชิมมาหลายๆร้านนะเนาะ แล้วร้านนี้คือ ด้วยสตรอเบอรี่เขาเข้มข้น แล้วน้ำเขาเข้มข้น ไม่เจือจางแบบ มีความแบบเข้มข้นสตรอเบอรี่คล้ายๆกับสตรอเบอรี่สดเอามาปั่นน่ะ ก็พยายามชิมอยู่ครั้งสองครั้งก็แบบรสชาติเขาอร่อยจริงๆ ยกนิ้วให้เลยร้านนี้ แล้วมาอันดับแรกเลยก็คือ น่าจะเป็นยำซีซ่า ซีฟู้ด ของพี่ฟ้า จานนี้ก็น่าจะ300กว่าบาท ไม่แพงเท่าไหร่ได้ทั้งหอยแล้วก็ปูนิดนึง แล้วก็ปลาหมึกแล้วก็กุ้ง ไอ้ที่ยกมาที่เป็นมะพร้าวนั่นก็คือห่อหมกทะเล อันนี้ Nokeang เป็นคนสั่ง แต่ว่าพ่อใหญ่ชอบทาน และต่อมาก็เป็น หนวดกุ้ง เอ้ยไม่ใช่หนวดกุ้ง คางกุ้ง เป็นคางกุ้ง แล้วที่เป็นขาวๆอยู่ข้างล่างนั่นคือก็เขาเอาเส้นหมี่ไปทอดกรอบค่ะ แล้วก็ต่อไปก็สั่งข้าวโถนึง แล้วก็สั่งเบียร์ให้คุณปู่อันนี้เป็น
ว้าวเป็น
เขาเรียกอะไรนะ
โอ้ยยังไม่หมดยังไม่หมด
ปูนิ่ม ผัดพริกไทยเกลือ แต่ว่า ฉายไม่กินพริก ก็เลยไม่ใช่ เป็นปูนิ่มผัดพริกเกลือ แล้วฉายไม่กินพริก ก็เลยบอกว่าเอาเป็นปูนิ่มผัดเกลือแล้วกัน ส่วนยำซีซ่า
ไหน
ทะเลนี้เป็นพี่ฟ้าเป็นคนสั่ง แล้วอันนี้ Nokeang ก็เป็นคนสั่งเป็นน้ำพริกไข่ปู จานนี้ก็น่าจะ280 บาท มีไข่ต้มลูกหนึ่ง น้ำพริกใส่ครกน้อยๆมา แล้วก็ผัก ก็พอดีกินชุดนี้ จานนี้ อันนี้ยังไม่หมดนะ แล้วก็นี่เลย Nokeang ก็สั่งมาให้ อันนี้คุณย่าเป็นคนสั่งเป็น กุ้ง จิ้มน้ำซอส น้ำจิ้มวาซาบิ แต่ทีนี้คุณย่าชอบกุ้ง แต่ว่าวาซาบิไม่มีใครกล้าชิม ส่วนอันนี้ขาหมูเยอรมัน พ่อใหญ่กับคุณปู่เป็นคนอยากกิน request มาว่าอยากกินเมนูนี้ น้ำจิ้มเขาแซ่บสะเดวเลย น้ำจิ้มอ่ะ แซ่บมากๆ
อร่อย อร่อยยำ ต้องจัดโต๊ะกันเลย เรียบเรียงโต๊ะกันเลย
Og så hovedretten til Nokia i dag i morgen.
Ja.
จานนี้คือปูนิ่มทอดพริกเกลือ แล้วทีนี้ด้วยความที่ฉายไม่กินเผ็ดในเมนูนี้ แต่เมนูอื่นกินเผ็ดนะ ก็เลยสั่งเป็น ปูนิ่ม ทอด เกลือ ก็รสชาติก็จะคล้ายๆกับ ปูนิ่ม ทอดกระเทียมอะไรประมาณนี้ค่ะ แต่ด้วยความที่เขาหอมสมุนไพร และขาหมูเยอรมันก็จะมีความแบบกรอบนอกนุ่มใน น้ำจิ้ม ซีฟู้ด น้ำจิ้มแซ่บๆ และที่เห็นในช้อนเล็กๆนี่คือมันฝรั่งบดนะคะ แล้วเขาก็จะราดซอสอะไรนะ ซอสน้ำตาลหรือซอสอะไรสักอย่างที่เป็นของภาษาของเป็นของซอสของฝรั่งอะค่ะ
ไปชิมห่อหมกห่อหมก
ก็อันนั้นก็โอเคอยู่ เพราะว่าเราไม่ใช่
อืม
สายกับข้าวฝรั่งเนาะ
อ่ะ
มาแล้วต้องสั่งไม่ว่าร้านไหนเราต้องชิม เพราะว่าเราเป็นคนที่
Is that?
มีความรู้เรื่องเมนูนี้นั่นก็คือปลาช่อนแปะซะ
<laughs> จิ้ม
นี่คือ Nokeang ต้องสั่งไปร้านไหน Nokeang ก็ต้องสั่ง ส่วนพ่อใหญ่นั่งจิ้มจิ้มอยู่นั้นน่ะห่อหมกทะเลแกชอบเฉยเลย แต่แกชอบสไตล์กะทิกะทิ และตรงที่เรานั่งอ่ะ ตรง <laughs> คือลำโพงอยู่ข้างบน คือเสียงดังมากมากเลยแล้วด้วยความที่เราทั้งหิว แล้วคือแบบเสียงมันดังเราก็ไม่ค่อยคุ้นชินน่ะเราก็
ชิมไปชิมไปชิม
รีบๆกิน
ชิม
ก็รีบๆกินแล้วก็ รีบๆไปเพราะว่าเสียงดังมากพี่ฟ้าบอกแม่ปวดหูจังเลยด้วยความที่เราไม่ค่อยชินกับเพลงไลฟ์สด
Was mag Amanda? Ja.
แล้วก็
ไหนเอามามาหันมาหันมา
เสียงดังๆอะไรประมาณนี้ เราก็แบบเราสไตล์แบบบ้านนอกบ้านนอกอะนะ
เอา ถ้วยนั้นออกไปหน่อยสิ
เราก็ไม่ค่อยชิน อันนี้ขนมหวานตบท้ายฉายสั่งมาชิม
ถ้วยยำอ่ะ
ก็เหมือนไอศกรีมทั่วไปนั่นแหละค่ะ ก็เลยแบบโอเค เช็คบิลกัน งานนี้ก็ 4,000 น่าจะ 4,300 บาทค่ะ มาดูห้องน้ำเขาไปแล้วขาดไม่ได้เลย เราต้องเช็คอิน เช็คดูห้องน้ำเขา ห้องน้ำเขาคือแบบ Nokeang ก็เข้าไปหลายรอบว่ามันเป็นกลิ่นอะไรกลิ่นอะไรสรุปแล้วก็คือกลิ่นลูกเหม็น ไปเจอลูกเหม็นอยู่ห้องสุดท้ายคือแบบกลิ่นเขาค่อนข้างที่จะแรง
สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟัง ร้านอาหารที่เราไปกินวันนี้ พี่ฟ้าอร่อยไหมวันนี้ ที่ร้านอาหารที่เราไปกินชื่อ อะไร Sensei of the Sea อะไรสักอย่างนี่แหละ ที่อยู่ติดถนนจอมเทียนที่ขับติดหาดไปเลย จนสุดจนถึงร้านเกือบถึงร้านสวัยลุงสวัยปูเป็น อร่อยมากๆ อร่อยทุกอย่าง confirm โดยที่ Nokeang อะชอบกินอาหารแบบแนวหลากหลายแบบนี้อาหารไทย แต่ถ้าแบบเป็นพวกแฮมเบอร์เกอร์จะไม่ค่อยถนัด แต่ถ้าเป็นอาหารไทยคือ Nokeang ถนัดมาก เพราะว่าเราก็ทำเองด้วย แล้วเราก็แบบไปชิมมาหลายที่ร้านอาหารดังๆ Nokeang ก็ไปชิม แต่ร้านนี้คือยำคือน้ำยำคือแซ่บ ขนาดสั่งยำให้พี่ฟ้านะบอกว่าไม่เอาเผ็ด แต่เขาก็ใส่พริกมาให้ ก็เผ็ดอยู่แต่ด้วยความที่เขาแบบเปรี้ยวนำไม่ได้เปรี้ยวมาก เปรี้ยวนำแล้วก็มีหวานตาม คือแล้วก็มีเค็มปะแล่มปะแล่ม คือมีทั้ง3รสเลย แต่ว่าเปรี้ยวนำอ่ะ ไม่ได้เปรี้ยวแบบเปรี้ยวปี๊ดนะ อร่อยมาก ยำอร่อยมากเนาะพี่ฟ้าเนาะ แล้วก็สั่งขาหมูเยอรมัน ขาหมูเยอรมันอร่อยเนาะ เดนทิสแก
Svineknoke.
ขาหมูเยอรมันน่ะ ขาหมูเยอรมันพ่อใหญ่ก็ไปกินมาหลายที่เหมือนกัน Nokeang ก็ไปกินมาหลายที่ก็อร่อย แล้วก็คุณย่าก็มีกุ้ง กุ้งทอด แต่ละเมนูไม่ได้แพงนะ แพงสุดคือเบียร์สองเหยือก700กว่าบาท นอกนั้นกับข้าวเขาก็380ขาหมูเยอรมันก็ Hvor mye for den tyske knok? 400 400กว่า คืออาหารเขาจะแบบ ถ้าไปศุกร์เสาร์อาทิตย์จะไม่มีส่วนลด แต่ถ้าไปวันจันทร์ถึงวันพฤหัสจะราคาลดก็คือขาหมูเยอรมันก็คือ299แล้วก็ที่ Nokeang ชอบสั่งเลยก็คือแล้ว มีหิ้วกลับบ้านด้วยนะ <laughs> มีถามน้องพนักงานบอกว่าน้องคะพี่ทานไม่หมดใส่กล่องให้พี่ได้ไหมเขาก็คิดเขาก็บอกได้ครับเพราะว่าน้ำพริกอะน้ำพริกอร่อยแนะนำเลยคือน้ำพริกกับยำอะแล้วมันมีน้ำพริกไข่ปูเขาก็มีผักมาให้หน่อยๆก็โอเคราคา280บาทแล้วก็น้ำพริกเขาจะแบบมีไข่ปูแล้วมีความเผ็ดเผ็ดแบบเผ็ดแซ่บอะเปรี้ยวร้านนี้คือความอะไรที่แซ่บๆอะคือเขาแซ่บถึงใจเพราะไปกินยำมาหลายหลายที่แล้วคือมันจะหวานหวานนำซะมากกว่าแล้วก็น้ำพริกเขาอะน้ำพริกไข่ปูอะอร่อยอร่อยอร่อยจน Nokeang บอกว่าใส่ถุงให้ได้ไหมเขาก็มัดใส่ถุงนะถุงแกงอะให้มาให้แล้วมันมีความเปรี้ยวแต่ว่ามันไม่ได้เปรี้ยวมะขามหรือว่าเปรี้ยวมะนาวเปรี้ยวปี๊ดมันมีคล้ายๆกับน้ำพริกรสชาติคือ
รสชาติคือแบบเปรี้ยวแล้วก็แบบมีเค็มปะแล่มปะแล่มหวานหน่อยๆคือแบบลงตัวลงตัวอร่อยมากเมนูนี้คือถ้าคนที่ชอบทานน้ำพริกคือจะแบบโอ้โหฟินมากเมนูนี้อร่อยอร่อยแนะนำเลยค่ะส่วนขาหมูเยอรมันนะคะเด็ดเด็ดตรงที่น้ำจิ้มน้ำจิ้มคือน้ำจิ้มซีฟู้ดเขาเด็ดมากเลยแล้วก็มีคล้ายๆกับซีอิ๊วดำหวานด้วยให้จิ้มแต่ซีฟู้ดนี่คือเด็ดมากเพราะใหญ่ชอบและความที่ขาหมูเขากรอบนอกนุ่มในคือเมนูนี้ก็แนะนำค่ะสุดเหมือนกันอร่อยมากเลยส่วนเมนูต่อไปก็เป็นห่อหมกทะเลเมนูนี้ Nokeang ว่ารสชาติยังอ่อนไปนิดนึงเครื่องแกงยังน้อยไปนิดนึงแต่สำหรับชาวต่างชาติฝรั่งก็บอกว่าอร่อยแต่สำหรับเราคนไทย Nokeang ว่าน่าจะมีเครื่องแกงเพิ่มมากขึ้นกว่านี้ส่วนเมนูที่ Nokeang ชอบไปร้านไหนๆ Nokeang ก็ต้องสั่งนั่นก็คือปลาช่อนแปะซะเมนูนี้คือถือว่าอร่อยแต่ยังไม่สุดนะสำหรับ Nokeang เพราะว่ายังความเปรี้ยวยังไม่ถึงคือน้ำซดน้ำไม่ใช่น้ำซดสิน้ำแกงเขาเข้มข้นปลาก็กรอบดีแต่ด้วยความที่ Nokeang ชอบเปรี้ยว Nokeang ว่าถ้าได้เปรี้ยวมากกว่านี้ก็คือจะแบบจะเด็ดอะแต่ถ้าคนที่ไม่ชอบเปรี้ยวอะอย่างนี้คืออร่อยเลยถ้า Nokeang นะเอาน้ำมะขามราดลงไปอีกนะโอเคเลยนั่นแหละค่ะแนะนำทุกเมนูค่ะถ้ามีโอกาสก็ไปชิมกันนะคะขอบคุณทุกกำลังใจนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะเอาน้ำลายไหลเลยเลย